สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ หลังที่เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม ทำการเปิดมานะครับ เออ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มตัว อ่า ซอมบี้แมนนะครับ ในตู้ตั๋วแดงนะ ให้ครบ สองร้อยยี่สิบ ใบนะครับ เพื่อเอาตัว การันตีนะครับ มันไม่เชิงการันตีหรอก มันก็คือตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเชิญดีมีรางวัลนะครับ มันจะได้ของแบบสมุดอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้อัพแฟลชด้วยเดือนหน้า อืม เดี๋ยวว่าจะยัดแฟลชสุดเลยนะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะว่าแฟลชผมจะพังเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเก็บทรัพยากรไว้สักเดือนหนึ่งอ่ะ เอาไว้ให้แฟลชนะครับ มา เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปสุ่มนะครับ ผมขออัปเดตพลังก่อนนะ เออ ตอนนี้นะ พลังก็อยู่ที่ เอ่อ สองล้านแปดแสนนะครับ ก็ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับสองก็เป็นเทพราเชนนะครับ สองล้านสองนะครับ แล้วก็คุณเบิร์ดเดย์นะครับ พลังพอๆกับราเชนนะครับ สองล้านสองเหมือนกันนะ อืม แล้วมีคุณกระทิงนะครับ หนึ่งล้านหก คุณมิตร หนึ่งล้านหกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ผ่านด่านนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นจีนอนนะครับ พลังแปดแสนสาม เอ้ย แปดแสนสามนะครับ ถูกแล้ว ก็ ยัดแผ่นทักษะไปแล้วสองแผ่นนะครับ แต่ว่าพวกคงพวกของอะไรก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืม การปรับก็โอเคนะ ในสำหรับผมนะครับ การปรับโอเคนะ จริงๆเราต้องใช้ เอ้ย แฟลชต้องใช้ประมาณสามแถวนะครับ ในการเล่น speed นะ แล้วก็การปรับระดับ S นะครับ เป็นอัตรา damage สองช่องนะครับ อืม แต่ส่วนเดี๋ยวการ์ดตัว อาวุธเนี่ย เดี๋ยวของแฟลชเนี่ยผมจะมีผมมีแล้วนะครับ อืม แล้วก็แผ่นนะครับ เป็น แผ่นนรกนะครับ กับแผ่นเข้าเป้านะ เออ เวลห้านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ กิลนะครับ ก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ กิลอาบีนะครับ กิลเหมือนเดิมนะ เออ ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มแฟลชกันเลยดีกว่า มา แฟลชก็ เอ้ย ไม่ใช่แฟลช <laughs> ซอมบี้แมน เออ สุ่มซอมบี้แมนนะ ก็ซอมบี้แมนก็เป็นตัวที่ว่าผมจะสุ่มเอา เพราะว่ามันเป็นตัวตีบอสนะครับ แทนตัวแฟลชประกายแสงร่าง เอส อาร์ บวกนะครับ อืม มาเราสุ่มฟรีก่อน สุ่มฟรีก่อน หนึ่งครั้งนะ ก๊อปเข้าไป อื้อหือ มนุษย์ทาก มา เราเอาใหม่ เราเอาใหม่ เอาเป็น ไป สิบโล สิบโลแรกผมว่ามันมันต้องมาแล้วว่ะ มันต้องมาแล้วแล้วว่ะ ปล่อยเข้าไป ไซตามะ บับ อื้อหือ สีม่วง ขอสีทองได้ไหม ขอสีทองแบบ สีทองอลังชาง สีทองแบบสีทองอลังชาง บับ อุ๊ย เอาค้างหรือเปล่าเมื่อกี้ เกิดการกระตุกกันเกิดขึ้น โอ้โห ไม่หรอก มันไม่ได้อาหลังชาง โอ้โห อะไรวะเนี่ย บีสคิง มาทำไมก่อน อยากได้แบบ ซอมบี้อ่ะ เพิ่งผ่านฮาโลวีนมาก็ต้องเป็นซอมบี้หรือเปล่า อุ๊ย โอ้โห เพิ่งผ่านฮาโลวีนฮาโลวีนมาเองน้อง มันจบแล้วนายครับ โอ้โห แบบไม่มีแบบ feel คนอื่นแล้วนะสิบโลออก ยี่สิบโลออกอะไรเงี้ย อยากได้แบบนั้นบ้างอะ เราแต่ดวงอย่างเราก็ต้องจบที่การันตีเลยนะ อุ๊ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้วหนึ่งทอง เปิดมาเป็นบับ ออกจากคุกมาเพื่อได้เจอแก เออ พุลิ โอ้ อืม อืม ก็ผมสุ่มตู้นี้เพราะว่านั่นนะ เพราะว่า จะเอาซอมบี้แมนนะครับ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกตัวอัศวินด้วยนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีการค้างเกิดขึ้น โอ้โห อะไรเนี่ย ผมมาเจออะไรครับเนี่ย ผมมาเจออะไรครับเนี่ย มันไปไวมาก อุ้ย อุ้ย ค้าง อันนี้ค้างยาวเลย อันนี้ค้างยาวเลย เกิดขึ้นสีทอง อืม มาแล้วสีทอง ทอง ทอง ทองอารามชาม ต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแก เฮ้ย ใช่ป่าวะ มาแล้วว่ะ ซอมบี้แมนสะบั้นแคน ของแท้ เออ ซอมบี้แมนมาว่ะ เอาวะ เอาวะ นี่ได้ซอมบี้แมนแล้ว เท่จริงๆ ซอมบี้แมน มา แล้วขายได้กี่ใบนะ ดูก่อนสิ ไหนนะ อัญเชิญดีมีรางวัล แล้วขาดอีก เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับ เราไปสุ่มตู้ธรรมดานะ ก็ตู้ธรรมดาจะมีตัวทุกตัวนะครับ ตอนนี้นี้ก็อยากได้จริงๆ ที่ถ้าเกิดอยากได้นะครับ อยากได้วัคซีนแมนนะ เออ เอามาไว้ก่อนอะไรเงี้ย วัคซีนแมน อะไรแก ตัวอะไรก็ได้นะ ในนี้ ได้หมดเลย นบ อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้หมดเลย ไป มา อุ๊ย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 เกิดการค้างยาวเกิดขึ้นค้างยาวเกิดขึ้นโอ้โห ไม่ยาวพอ ค้างไม่ยาวพอ โอ้ยจบแล้ว อุ๊ยตัวใหม่วะเฮ้ยเฮ้ยคนที่ คนดังที่ไหนมา ตัวเดี๋ยววะหน้ากากหวานเหรอ โอ้โหเฟนริปเปอร์ ลืมไปหน้ากากหวานมาแจกนี่ว่ะ มันจะมาเป็นคำพูดได้ยังไง ปล่อยเข้าไปบับ ม่วงอีกแล้ววะ เอาสคริปต์เลยได้ไหมเนี่ยที่เผลอที่เผลอ โอ๊ย มาไหม อุ๊ยมาว่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการมันซะฉันรู้สึกสะใจมาก มิวสกาดเหรอโอ้โห น้องน้องเพิ่งมาไปเอง มิวสกาดนี่ถ้าทะลุมันจะทะลุยังไงละ ไปเดี๋ยวเราดู ให้มันจบไปเลยนะ อีกหนึ่งทองมาหรือเปล่าอีกสักหนึ่งทองอะไรเงี้ย เอา อีกสักหนึ่งทองไป เพื่อจะเป็นทองที่ดี ทองที่ดี มีไหมทองโอ้โห ไม่มีทองสักอัน มีทำไมมาทำไม กดบับ อุ้ยนี่ไงมาแล้วบับบับฉันมาเพื่อทดลองอาวุธใหม่ เมทัลไนท์ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีเออ ได้อยู่ได้อยู่เมทัลไนท์สื่อ เดี๋ยวเราดูก่อนกี่ใบละสุ่มสุ่มเพลินสุ่มเพลิน ไม่สักหนึ่งทองไหม อุ้ยตัวใหม่ละเมื่อข้ายังเป็นมนุษย์มีทักษะการต่อสู้เพื่องานฟ้า ตัวอะไรวะ อ๋อเคนโตะมาจิน ไปไปดูสิกี่ใบละ อ๋อเราขาดอีกหกสิบใบนะ เอ้ยเมื่อกี้เรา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 ต้องครบกี่ใบนะสองร้อยสิบใบปะเฮ้ยอันนี้ค้างอันนี้ค้าง ค้างยาวหมายความว่าฉันยังต้องเรียนพิเศษอีกขอกลับก่อนได้ไหมโอ้โหเด็กจักรพรรดิเด็ก เออเอามาเอามาเอามามาไม่มีไม่มี มาเลยเอามาเลย เอามาให้หมดอะไอตัวไม่มีอะ โอ้ทองแตกเป็นสามทอง ทองแตกเยอะนะ อุ้ย สมัยแมน คอยได้ไหมคอยสักหนึ่งทองได้ไหม คอยสักหนึ่งทองได้ไหม ไอ้ไอ้ทัตสึมากิเนี่ยมีจริงหรือเปล่า อยากเห็นทองแล้วแบบ ทัตสึมากิอะไรเงี้ยคือเรามีตัวละแต่ว่า อยากรู้ว่ามันมันมีจริงหรือเปล่า มันมีจริงหรือเปล่าทัตสึมากิอ่ะ ของแท้หรือเปล่า อุ้ยนี่ไงทองทองมา ของแท้หรือเปล่าทัตสึมากิอ่ะ มันมีอยู่จริงไหม ทัตสึมากิน่ะ โอ้โห ออกจากคุกมาเพื่อเจอแก ตัวมีเป็นรอยทำไมต้องออกพูเลีย กี่ใบละ เราครบกี่ใบนะสองร้อยนะสองร้อยยี่สิบใบแล้วขาดอีกสี่สิบใบนะ อ้าวทำไมต้องมาเจอแกด้วย ผู้ลีผู้ลีเสนอ ฉันไม่อยากเจอหน้าแกเลยอ่ะอุ้ยนี่หนึ่งทองอุ้ยไม่ว่าจะระดับอสูรหรือมังกรฉันก็จะไม่เคยกลัวเอ๊ะ กระบองเหล็กหรือเปล่าวะ โอ้โหกระบองเหล็ก โอ้โหตัวแบบตัวดีๆมีไม่มี โซนิกอย่างเงี้ยทัตสึมากิอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่เคยจะมาให้หรอก โอ้ แต่ทองออกเยอะอยู่นะ แต่แบบ ออกกระจำกระจาย เอาแบบกระจำกระจาย บับโอ้โห เออ กี่ใบแล้ว เช็คสิ สองร้อยสิบใบแล้วค่ะอีกสิบใบนะ ไปลุย ทองท้ายปิดงานสวยๆปิดงานแบบ เลิศๆปิดงานแบบเลิศๆ เออปิดงานแบบคนเกลือ ไป เรารับของก่อน อัญเชิญมีรางวัลนี่ไง เรารับไปเลยนะ เราได้ได้การรับดาวมานะครับได้พวกตั๋วอ่ะ ได้พวกสมุดเงี้ยครับสมุดอันนี้ใช้เยอะมากนะของพวกอัพตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปยัดแฟตนะ เออ เพราะว่าแฟตมัน ไอพวกตัวพวกนี้มันใช้เยอะมากนะครับ อืมนะแล้วก็ได้ดาวสีสันนะครับ อ่ะ ก็ดูก่อนอาจจะสุ่มถึงประมาณ แปดสิบประมาณห้าสิบใบนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวไว้ที่หลังนะ แล้วก็เอาหินนะครับเอาไว้อัพตัวอนาคตนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีซอมบี้แมนกอริบาสอัศวินจักรกลแล้วก็ปุกกืดออกซีนนะครับเป็นอาวุธนะแล้วก็มีตัวละครนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกนะ เรามีซอมบี้แมนแล้วใช่ไหม เราขาดเรายังไม่มีตัวอัศวินนะกับวัคซีนแมนสองนะครับ ผมเลยว่าอาจจะเลือกเป็นอัศวินนะครับเผื่อลูกแก้วมันเข้าตัว เอ่อตัวม่วงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ทำอัศวินจักรกล เอส อาร์ บวกแล้วนะเป็นคอนะครับ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น ทำกันมา ในนี้เลือกกันมา อัศวินจักรกล ปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาสมาคมฮีโร่ไม่มีเบาะแสไม่พอเออ Transform Silver ไง ของแท้ เออ แล้วเดี๋ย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 วว่าอาวุธนี่ยังไม่สุ่มนะครับ อาวุธนี่ เอ้ย อาวุธนี่ยังไม่เลือกนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้สักตัวนะ ถ้าพูดถึง เพราะว่าในทีมเราเป็นทีม ยู อาร์ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ก็เดี๋ยวดองไว้นะ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ ก็ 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 ก็กดกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นนะ หรือว่า เอ่อ อาจจะไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ เพื่อ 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 เพื่อที่จะได้เล่นกับคนอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะปักหลักอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ยาวๆนะ เออ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เอ่อ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ